นี่มันนานเกินไปแล้วที่กูนั้นได้ดองคลิปไปนานถึง สามสี่ เดือน แล้วจนรอดในวันนี้กูก็ได้กลับมาทำคลิปสักที แล้วถ้าเกิดว่าใครสงสัยว่าไอ้ตรงกลางสีขาวคืออะไร ช่างแม่ง แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเอ่อ Gut and Black Powder at Walmart ใช่ at Walmart ใช่ ของแท้เลย at Walmart เนี่ย ของแท้เลยเนี่ย at Walmart เลยเนี่ย สาเหตุที่ทำไมผมทำไมผมไม่เล่นของแท้ ไม่เล่นแบบไม่เล่นของแท้ทำไมไม่เล่น at Walmart ก็คือของปลอมมาทำเครื่องกูสุดยอดเกินไปอะแหลกเลย พังเลย ตู้มเลย ผมเลยลองมาเล่นดูแล้วนี่ด่านเลยนะอ๋อแซนเซบาสเตียน ใช่ แล้ววันนี้ในในที่นี่ณที่นี่ bomber มันเยอะเป็นพิเศษ ฉะนั้นแล้วหูทุกท่านอาจจะแตกได้เลย แถมกูจะใช้เอฟเฟกต์ระเบิดให้เยอะด้วย ไปบนแท่น กูไม่สน กูอ่าอ่ากูกูกูลงแท่นก็ได้ กูลงแท่นก็ได้ โอ้โอ้กูลงแท่นก็ได้มึงมึงให้กูลงแท่นแล้วมึงดูสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าตรงนั้นดิ อ่า ในโลกนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ คานิบาล เออ คานิบาลอะนี่กูลงน้ำกูก็ตายอยู่เหมือนกันเหรอวะเนี่ยอ๋อโอ้โอ้มันปีนได้ มันปีนได้ มันปีนได้ มันปีนกำแพงมันปีนรั้วได้โอ้กูไม่เอา กูไม่เอา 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 ต่อมานะละด่านทีนี้ผมเลือกด่านไรสิ่งหน้าด่านที่ผมชอบเลย แล้วผมจำได้ด้านหน้าจะมีดับประตูตรงนี้ ใครคิดว่าเปิดไม่ได้บ้างอ๋อเออ เออ รอเดี๋ยวครับระเบิดเดี๋ยวอ่าเดี๋ยว นี่คืออะไรเนี่ยผมพูดตามจริงนะถ้าเกิดว่าผมพูดซ้ายขวาผิดนี่คือด่าผมได้เลยเพราะว่าแบบคือกูโง่ขนาดที่ว่ากูยังไม่รู้เลยว่า ซ้ายขวา หน้าหลัง ไม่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 นับหน้าหลังดิซ้ายขวากูคืออันไหน แล้วมันก็ระเบิดอีกแล้วเฮ้ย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 เชี่ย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 อะไรวะ คืออะไรวะกินนี่เชี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะจุดระเบิด กูจะจุดระเบิด กูจะจุดระเบิด อย่าตามกูมา ไอไอเฮ้ยเฮียเกสี่ห้าหกตัวแม่งตามหลังกูเออครับโอ๊ยมีใครเชื่อบ้างว่ายืนระเบิดตรงนี้มันไม่ตาย ใช่ ไม่ตายจริง หยุดจนกว่าการช่วยเหลือจะมาถึง แต่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮียถอยออกมาถอยออก No คือคือยังไงวะคือ ทำไมมันไม่ไม่เข้ามาโอเคกู get ละ ให้กูทายนะ โอ้โอ้ งั้นก็ รอนี่ยาวๆเนี่ย ฮะเพลงเปลี่ยนวัดเพลงขึ้น เพลงใช่ไหมวะ ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวใครวะกูลืมละ กูลืมพูดชื่อไปกูก่อนนะโอ้ยเช็คเกมกู มันใจดีให้เรา มันใจดีให้ตายไงแล้วมันใจดีไม่ต้องตาย มันก็มีทางออกทำไมไม่ออกวะ เพลงมันเหมือนมันจะจบนะ ถ้าเกิดเพลงจบสะพานระเบิดใช่ไหมให้ผมทาย ให้กูทายนะสะพานระเบิดเนี่ย แล้วกูเพิ่ง ว้าเกมกูน่วงใช่ปะ ไอ้ชิคแค่ โอ้ เชี่ย อ่ะ ไงต่อวะ What the f มึงพูดอะไรวะกูไม่เข้าใจ ทหารสี่ห้าสิบ สิบเอ็ดนายโอ้ยเชี่ยชิดแค่ชิดแค่ชิดแค่โอ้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  นี่มันเชี่ยเลยเนี่ย เฮ้ย เขาเล่นไปกี่ด่านนะแซนเซบาสเตียนไลซิกแล้วก็ด่านพัทออฟเดปารีส เล่นสามด่านนี่เหรอมันดังวะถ้าเกิดจำไม่ผิด เสียงระฆังมันดัง โอ้ยเชี่ย ทหารมึงชักปืนออกมาช่วยกูดิ มันตามตูดกูมาเต็มๆเลยนะไอ้ห้าหกตัวน่ะ ตามตูดกูมาแล้วน่ะ no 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 ไม่ไม่กูไม่เอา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  ไม่ได้ยืนคุยกันนี่ที่มันเป็นทหารมันจะ อ่า เพื่อน อ่า เออเออกูโดนกูโดนกูโดนล่อกูโดนล่อเฮ้ยเฮ้ยช่วยกูโอเค โอเค ไปเกลือละ แพมาละ มันไม่ได้บอกกูได้ซ้ำไว้ให้ขึ้นเรือหรือขึ้นแพ อ่ะอ่ะ ลงจอดบนเรือไม่ดีลงจอดบนแพวันนี้ขอแถมได้หน่อยแล้วกัน คิดว่าสามด่านใช่ไหมล่ะสี่ด่านต่างหากหรอกเพราะว่าเราวันนี้เราจะเล่นด่าน ครับ ใช่ อ่า โมเดลไม่โหลดไม่พอนะท่าเต้นมึงก็แบบ อะไรคอนฟินิตี้